ก็ไอ้ก็ไก่ก็ไก่อยู่แล้ว เอาเกิดก็แล้วเอาไว้ก็ก็ เอาก็คือก็จะแค่แค่ว่า งงูใจก็กูใจใจดี เขาจริงที่ดังจะเธอไม่ดี เรารักกันเราจะคู่กัน จะดีต่อให้เพื่อหัวหัน แต่ไม่ต้องกระดาน แต่เรือ
อื้อหือ
แต่ละข่าวไม่ได้เลยยัง เราเรียนไม่มองแต่อยากจะวน ถ้าแต่หลังตรงเขาต้องแบบ คน พระต้องทนต้องคนเดียว แล้วดูปอกแหวนไว้ไว้ครับผม มาใจกล้า
ปอปลา
ป่าตะกลุ่มพระเวลัง พระป่าตะบาพระป่าวังตั้ง พระวันนาตาพระบ้าไปไป มา มาคือค่ะเดี๋ยวเขี้ยวใหญ่ งูอะไรไป
รอเรือ
เรือไฟไป เรือลิกายาว หัวเหวนลงยาหัวลาเงียบเหลา หัวทีนวดยาว เสือทุกดอ หัวอีกไปผ้า หัวจุฬาหัวหลอง ว่าแล้วเราคนลูกตาตา
เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย